ครับ ก็สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ผมนะครับ XANNOZ นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งเรียนเสร็จเลยนะ เพื่อจะมาทำคลิปเนาะ ก็คือมาเอาชีวิตรอดโดยการที่เราจะเล่นเป็นเอาชีวิตรอดเป็น เอ้ยเอาชีวิตเป็นอะไรล่ะ ต้องเอาชีวิตรอดโดยการที่มี darkrai นะครับ เป็น starter นะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะ ผมเสกมาเป็นเวล10นะครับ ดูกันว่าเราจะเป็นยังไงนะใน part นี้เนาะอันดับแรกก็ต้องรับของก่อนนะครับ ซึ่งเป็นกล่องนะ กล่องต้นเกมนะครับอย่าลืมเปิดนะครับ เพราะมันมีโอกาสได้ EXP share EXP all พวกนี้แต่ผมไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เราเอา Lucky Egg มาก็พอนะครับ Lucky Egg แล้วก็อาหารนะครับสำคัญอยู่ EXP นี่น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยปรับการคูณ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่ะอาหารมาเนาะนี่ท่านะครับ Reversal แล้วก็โปเกบอลแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะที่เราต้องเอาไปนะครับสำคัญสำคัญเนาะโอเคอันดับแรกแล้วก็ไปนั่นก่อนเลยนะครับเขาเรียกว่าเก็บเลเวลให้กับ darkrai ของเราในเพื่อที่จะแบบเป็นตัวโหดนะต้องเวลสูงๆนะครับเวล10นี่คือแบบจะล้มเทพได้ยังไงนะอันดับแรกก็โอ้โหเวล18เวลเยอะกันมากนะในป่าแห่งนี้นะแล้วเกิดแบบกลางป่ากลางเขาเลยนะ ไปแล้วก็เอาลดเสียงก่อนเสียงดัง20นะเวลพยายามเก็บเวลตัวที่แบบเหมาะสมกับเรานะครับโหถ้าเวลสูงเกินไปนี่คือแบบไม่มีที่ฮิวนะเราแบบไปฮิวไกลนะครับเนี่ยแบบโอเคเราอาจจะไปฮิวไกลก็ได้ไงต้องหาที่แบบสู้ได้นะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไปแต่ผมโยนไม่แม่นหรือว่ายังไงกดโยนไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลยเนี่ยโอ้ยได้อะไรเจ็บเฉยเลยเจ็บได้ไงลูกนี่ไงโอเคไปกดสู้ไปนะครับผมมีท่าอะไรบ้างเนี่ยDark Voice แล้วกันนะครับเสียงแห่งความมืดเอาตีไม่เข้าQuick Attack แล้วกันนะครับน่าจะเข้าอยู่มั้งใช่ไหมมีท่าอะไรบ้างเนี่ย Double Team Double Team นี่ buff หรือเปล่าเนี่ยน่าจะ buff ท่านี้คือท่าอะไรอะท่าผีนี่มันท่า normal หรือเปล่าตีไม่น่าเข้านะครับโอเคคือตอนนี้คือติดพิษนะครับคือแบบคือแย่แล้วเนี่ยนี่คือเริ่มแย่แล้วติดพิษได้ไงเนี่ยไปติดพิษตอนไหนก่อนโอเคนะครับโอเวล5เวล5มาอ๋อติดหลับกลายเป็นหลับเฉยเลยนะครับ Quick Attack ไปเลือดแดงเลือดแดงเนี่ยเราก็แดงเนี่ยมาถึงเราเนี่ยเราแดงเราเนี่ยโอเคได้ได้อาหารมาด้วยนะครับ normal gem ใช่ไหม normal gem นะครับนี่ถ่านอุ้ยโปเกลูดนะปุ๊บโอ้รีไวนะครับก็คือชุบชีวิตนั่นเองนะครับโอ้คือเหมาะกับเราตอนนี้มากที่เรากำลังจะตายนะครับผมเหมาะกับเราจริงๆแต่เก็บเวลกับตรงนี้ได้ไหมเวลอะไรเนี่ย เวล13นะครับ แม่จะยุ่งเลยอ่ะผมกลัวผมตายนี่แหละ เบอร์รี่ข้างทางก็เก็บมาได้นะครับ แล้วนี่คือหาหมู่บ้านก่อนไหม เราหาหมู่บ้านกันก่อนไหมท่านผู้ชม คือแบบหาหมู่บ้านมานะเราจะได้แบบมีที่ซุกหัวนอนแล้วก็มีที่หิวนะครับแต่ว่า มันจะมีให้ไหมในหมู่บ้านเนี่ย ครับใครครับคาว่าจะมีหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีนะครับ เอ๊ะ น่าจะไม่มีนะน่าจะอีกค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ การเจอหมู่บ้านในค่ำคืนนี้นะซึ่ง มันจะดึกแล้วนะเนี่ยตอนนี้ ฮัลโหล darkrai มาขี่ darkrai ได้ไหมเนี่ย เอ้าเสกไม่ติด ขี่ได้ไหม ขี่ยังไม่ได้นะครับหรือว่ามันขี่ไม่ได้นี่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยไงมันมีหมู่บ้านนี้ก็ว้าวุ่นเลยไง โอ้โหเดินเดินต้องเดินไปนะครับตอนนี้เลือดอุ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับอุ้ยเป็นไงเจอหมู่บ้านเลยเนี่ย แล้วมันดวงดีอะไรแบบเนี้ย ท่านผู้ชมฮะ เราถือว่าเรานี่ดวงดีมากเลยนะครับเนี่ยโอเคครับจริงว่าแล้วก็ อย่าเพิ่งเข้านะครับไปเอาโปเกรูดก่อนนะเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะอุรากิเอ็กอีกแล้วเหรอ ได้มาอีกแล้วอะ ได้มาเกินความ จำเป็นที่ต้องใช้แล้วนะเนี่ย โอ้โหโปเกมอนเกิดเยอะไปใช่ไหมเนี่ย โอเคมา ฮิวกับหมอจอยนะครับ ซึ่งหมอจอยนี่ก็ ผู้เชี่ยวชาญด้านการฮิวโปเกมอน นะครับไม่มีใครฮิวเก่งเท่าหมอแล้วนะอ๋อ ฮิวซ้ำทำไมเนี่ย ต้องการที่ซุกหัวนอนตอนนี้นะครับ โอ้เลเวลบอลนะครับ แล้วก็นี่คือท่าอะไรอะ Thunder Fang นะครับ กามไฟฟ้า Heartstone มันคืออะไรอะ มันคืออะไรก่อนนะเราย้ายกล่องนะครับมากล่องฝั่งนี้ก็มีนะมี2กล่องนะครับในเวอร์ชันนี้เนาะ Thunderbolt นะครับแล้วก็ อันนี้ Brick Break นะน่าจะทำลายการป้องกันนะครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเนาะในนี้ก็สว่างไหมก็ยังสว่างอยู่นะครับมาแล้วเนี่ย เวล34เวลสูงมาก เวลสูงไปเวลสูงไปนะเราไม่สามารถเก็บเวลตัวนี้ได้นะครับ36คือเดาเลยครับว่าตัวใหญ่ๆนี่คือเวลเยอะนะครับ21ตอน มันดึกอยู่มันจะมีตัวดีให้เก็บพวกนี้เวล15อันนี้น่าจะได้อยู่หรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะครับ ติดช้าด้วยเออมีแต่โปเกมอนสายฟ้าแถวเนี้ยเออมันเป็นโปเกมอนสายฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ เราเล่น Quick Attack แล้วกันนะครับ น่าจะดวงดี ต้องการท่าแบบไหนเราเป็นท่าแบบมืดอะมืดมืดผีผีอะมันตีโปเกมอน normal ไม่ค่อยเข้านะครับ อ้าว มันหนีเหรอ มันหนีได้ยังไง ยังสู้ไม่เสร็จเลยหนีแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ มันหลบหนีเราอะ escape มา เก็บเวลไปนะครับอ้าวมันหนีแล้วอะ นี่ก็ผลักจังเลยเนี่ย แถวนี้มีโปเกมอนสายฟ้าเหรอ มีโปเกมอนตัวอื่นแล้วเหรอ อู้นี่ไง biome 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 ข้างๆกันนะครับ เป็น biome ข้างๆกันเลยนะ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โหเวลสูงจัง เวลสูงจังอะ ไอตัวเนี้ย ธาตุดิน 31นะครับ เวลสูงเกินไปละ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เวล18นะครับ นี่มันค่อนข้างอึดนะเนี่ยแล้วถ้าเวล20โห เดี๋ยวนะผมขอไปฮิวก่อน อันนี้คือแบบ ต้องฮิวแล้วแหละใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ฮิวนี่คือแบบต้องตายทิ้งแน่ๆเลย แต่ส่วนมากก็มีแต่โปเกมอนสายฟ้านะณเมืองแห่งนี้เนาะ โปเกมอนสายฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะเลยไม่ใช่เยอะธรรมดาเลย มีแต่สายฟ้า ไม่เข้าใจเหมือนกัน อุ้ยเราลืมติด Lucky Egg นะครับ เราเลยได้ EXP น้อย นี่ติดไปนะครับทำให้โปเกมอนได้รับ EXP มากขึ้นนะครับ เยอะเยอะเยอะขึ้นนั่นเอง ไปไปไป เก็บเวลกันก่อนเนี่ยเวล41โหเวลมันเยอะไปไหนเนี่ยแถวนี้เนี่ย ผมเป็นไงทรงเนี้ยต้องทรงไหนใช่ไหมเออต้องทรงนี้ สมกี้มันไม่เข้าตาไงไปไปไป อุ้ยตัวนั้นน่าจะ นี่ไงที่เหมาะกับเรานะครับณช่วงเวลานี้นะก็คือเวล10แบบนี้นะ นี่เวล10แบบนี้นะครับ ที่เหมาะกับเรา ไป Quick Attack ไปเลยนะครับจังหวะนี้ผมเปิดเมาส์นะครับ เมาส์นี่เปิดตรงนี้นะ ตรงมุมบนนะครับว่าเมาส์นะครับ มันจะเป็นปุ่มเมาส์ในหน้าจอลองกดดูนะมันมีเมาส์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่ต้องกดก็ได้นะ ไป เราก็ Quick Attack ต่อนะครับ เลือดมันเลือดมันเหลืองแล้วเลือดมันเหลืองแล้ว คือตอนนี้โหลดในแบบ iOS นี่โหลดไม่ได้นะ รู้สึกว่าไม่รู้มันเป็นไรนะโหลดใน iOS ไม่ได้นะครับ หาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้เวลมา โอ้ เวล13นะครับ ได้มา2เวล หรือ เออ ใช่ เริ่มจาก11นี่นะ อ๋ออันนี้ก็เริ่มหิวแล้วเราเริ่มหิวนะครับจังหวะนี้ ค่อยกินตอนเหลือนิดๆก็ได้นะอันนี้เวล18เนาะจำไม่ผิดโอเคมา ลองสู้ดูนะครับ ท่านี้ตีเข้าไหม ไม่น่าเข้านะ มีท่า Quick Attack นะที่ผมใช้ได้นะ ที่ท่าอื่นนี่ตีตัวอื่นไม่เข้าเลยนะครับ แล้วตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอึดอยู่นะมีพลังป้องกันมันค่อนข้างเยอะมันเลยตีเข้า ไม่แรงนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ตีเราไม่แรงนะครับแล้วก็น่าจะได้เวลเยอะอยู่เพราะมันเวล18เลยนะเวลมากกว่าเรานะ น่าจะได้แนวโน้มที่จะได้ EXP เยอะเนี่ยก็น่าจะมากขึ้นนะครับน่าจะได้อยู่แต่ถ้าเอาโปเกมอน starter เป็นธาตุน้ำเนี่ยเราเก็บเวลกับทะเลทรายนี่ง่ายนะแต่ธาตุผีนี่มันเก็บ กับธาตุอะไรอะถ้าต่อสู้มันเก็บที่ไหนอะ ใช่ไหมล่ะ โอเคครับผม ได้เป็นเวล15นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ ไม่รู้ว่ากระจึงหนึ่งก็ยังดีนะครับ แล้วแถวนี้มันเป็นน้ำทะเลทรายนะ มีโปเกมอนให้เก็บเวลไหมแถวนี้ เวล24ตัวนี้น่าจะ ตีแรงแล้วหรือเปล่า มาโกดักนะครับ ธาตุน้ำหรือเปล่าตัวเนี้ย normal น้ำหรือธาตุน้ำปกติก็ไม่มั่นใจ Dark Void นี่เข้าไหม ไม่น่าเข้านะเนี่ย มาเลือดเหลืองเลือดเหลืองแล้ว แล้วแดงไหมอุ้ยว่าจะจับนะถ้าจับกูดักได้แล้วก็ไปเก็บเวลได้นะครับ แต่ว่าแบบมันยังไม่มี EXP share ไงอันนี้คือข้อเสียนะครับคือเปิดเกมมาเนี่ยเราควรรีหา EXP share นะไม่ก็ EXP all นะครับอุ้ยเกิดกันเต็มเลย ไม่น่าแหลก ไม่น่าแหละถึงแหลกเอาไฟก้อนไฟก้อนมา ฮัลโหลมา ทัดแมลงนะครับ เจอผีได้ไหมอุ้ย ตีแมลงเข้าอยู่นะ โอเคได้ที่เก็บเวลใหม่แล้วได้ที่เก็บเวลใหม่ละ อันเนี้ยแมงป่องนี้ธาตุอะไร ไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า มาเราเก็บเวลกับไฟก้อนนะคือเราเก็บเวลกับไฟก้อนได้ไงเราต้องมาปั๊มไฟก้อนนะครับเวล18นะ โอ้เราก็แดงแบบเราก็เลือดแดงไม่แพ้กันนะเนี่ย โอ้ Hypnosis Hypnosis มีท่าอะไรกันไม่รู้เนี่ย อันนี้อ๋อโอ้โห โอ้โหไม่มีแบบไม่มี damage เลยเหรอท่า ทำให้ศัตรูหลับ double team ไปแล้วกันนะครับ โอเค เอา double team ทิ้งไปนะ อ๋อเราปิดอันนี้ไป Quick Attack อุ้ยไม่ตายด้วยเหลือแดงนิดๆโอเคไปจบ นี่อะไรเนี่ยฮะ อะไรพวกเนี้ยเฮ้ยพวกนี้มันจะอะไรกับผมเนี่ยอุ้ย ตัวนี้ก็เท่นะตัวเนี้ย มาไปเก็บเวลต่อนะตอนนี้เวลแล้วเหลือ4เรามีฮิวไหม เรามีแล้วเรามีนมนะครับนมนี้น่าจะช่วยฮิวได้อยู่นะเพราะว่าเราไม่อยากไปแล้วไง โอเคฮิวมาโอ้ฮิวเต็มเลยเหรอโอ้ฮิวเต็มเลยอะ ช่วยยอดเลยมาเก็บเวลต่อนะครับอันนี้เวล24ยึกยึกยึกยืออะไรล่ะมาอุ้ยท่าหมดท่าผมหมด ลืมไปว่ามันไม่ได้ restore ท่าให้นะครับมันรีแค่เลือดนะครับ ติดหลับไปก่อนแล้วกันนะครับจะได้สู้ง่ายๆเนาะอ้าวไม่หลับด้วยนะครับ เสีย turn ฟรีเนี่ยแบบเนี้ย โอ้แย่ละแย่ละ ตายตายตาย แล้วก็ item นะครับมา โอเคฮิวมานะครับ ฮิวสู้ไงเราแบบเราไม่สู้จริงแต่เราฮิวสู้ได้นะครับ <coughs> เป็นกลยุทธ์ของเราเองนะ เอ้ยทำไมเรา Quick Attack ไม่โดนอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ช่วยเนี่ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเราตายเองเฉยเลยนะครับเจ้าวันนี้13ไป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  ปุ๊บปุ๊บขึ้นมา เดี๋ยวกลับมาที่นี่นะ กลับมาที่คนนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าหมอจอยนะครับซึ่งเป็นหมอที่แบบคู่เคียงเคียงข้างเรานะ ว่าแต่ เราขโมยของไปที่โปเกมาร์ทได้นะเพื่อไปขายของไง โอเคเดี๋ยวไป ขายของโปเกมาร์ทอยู่ข้างล่างนะครับโปเกมาร์ทเนาะ restore ท่าให้เรียบร้อยแล้วเนาะใช่แล้ว ทางเข้าตรงไหนไม่รู้นะ เข้าทางออกออกทางเข้าอ่ะโอเค อันนี้มีอะไร มีของให้นะครับซึ่ง ท่าพวกนี้มันขายได้นะแต่ไม่รู้มันเรียนให้ ไอ้นั้นได้หรือเปล่านะครับ darkrai ของเราเนี่ยเรียนได้ไหม ไม่มั่นใจก็ เอาไว้ก่อน มาแล้วก็ shopkeeper ตรงนี้นะครับผม โอเคคนนี้ไม่น่าใช่ละ คนนี้ Ultra Ball อ่ะแบบแรกเราขายก่อนดีกว่านะ normal gem นะครับ Lucky Egg ก็ ขายดีไหม Thunder Fang Thunder Fang แพงจังเลยอะ แพงจัง Thunderbolt ก็ได้อยู่อ๋อ Reversal Great Ball Strong Power Body Press Stone Big Break Ice Beam นะครับ Sword Dance buff โจมตี Skill Sweep ได้มา 17,000 นะครับ ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้ออับมูมู สักอันนึงสัก2อันแล้วกันนะ แล้วก็ Ultra Ball ไป Ultra Ball ไป สัก6ลูก6ลูกนะครับ เก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับสำหรับบอลนะ ไป ขยะนี่ว่ะถังขยะแม่ฉันจะกิน ไปออกมานะผม เจ็บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยวิวเท่าไหร่เนี่ยวิว34ลองไหมอุ้ยไม่ได้ไม่น่า เราจะตายก็ได้นะครับผม เชื่อผมว่าเราตายแน่นอนนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่19 20เวลาก็ไล่ๆกันนะครับ มาเราไปที่เดียนทะเลทรายดีกว่าเนาะเดี๋ยวก่อนจบ part นี้นะก็เที่ยวทะเลทรายก่อนนะครับว่าแต่ ทะเลทรายมันมีอะไรเกิดไหมเนี่ย ฮัลโหล ถ้าเราโชคดีเราจะเจอพีระมิดก็ได้นะพีระมิดมันจะแบบเขาเรียกว่าไงมีของอยู่ข้างในนะครับก็ถือว่า ของดีนะของดีแน่นอน เอ้ยวิ16ว่ะมา Quick Attack มันก็ไม่ค่อยเข้านะ Quick Attack Dark Void อะ ติดหลับ อันเนี้ยเข้าไหมอุ้ยเข้าอยู่แต่ว่าถ้ามันมีแบบแค่5เองนะ ใช้ได้แค่5ครั้งเองอะ ก็ไม่แรงแน่นอนนะได้มา 7,000 นะครับ โอเคตอนนี้ก็เลเวล26แล้วนะครับ โอเคมา นี่โปเกรูดอาจจะได้ของดี ใช่ไหม ไจโรบอล เรียนได้ไหม อยากได้ท่าดีๆวันนี้อ่ะ ท่าอะไรกันไม่รู้ไม่ค่อยดีเลย โอ้วินดี้ร่าง นั้นน่ะร่างของอาเซอุสนะครับ ไป Quick Attack แล้วกันเวล15เองอ่ะ กลัวน้องตายนะครับ เอาไหม จับอุ้ยมิว ไอตัวนั้นก็เท่นะ โอเคนะผมจะใช้เป็น Quick Attack อีกสักครั้งหนึ่งน่าจะแดงมั้งแดงไหม ไม่แดงด้วยนะครับคุย เอาเราติดสถานะเบอร์นะครับ แย่ละ นี่ก็แดงแล้วนะครับ ไปโปเกบอลนะครับ Ultra Ball ไปเลยนะกัน ไม่ติดด้วยนะครับ เรามี level ball อยู่นะ ใช่ไหม level ball level ball แล้วกันนะครับ ความต่างของเลเวลนะ ดูซิจะได้ไหมอยากบอลมันเวลสูงๆก็ได้นะเอ้เลเวลบอลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบอลที่ ค่อนข้างที่จะดีนะ โอเค ติดเรียบร้อยแล้วนะผม เมื่อกี้ผมเห็นมิวแทนนะ ไอตัวแบบไอตัวหัวน็อตอะ ร่างสีมันโกงนะเอ้ยร่างวิวัฒนาการมันโกงอยู่นะ เดี๋ยวนะ มันตกหรือเปล่า เออ มันตกหรือเปล่า นั่นนั่นนั่น ตกนี่ไง เราเนี่ยตก ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย โอ้โห เดินมาเกิดใหม่ แต่มันไม่เกิดใหม่ด้วยดิ โอ้ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยไง นกนี่หว่า ไอ้นกมานี่ โอ้โหโหโห เนี่ยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยไง ใช่ไหม เออ โอเคครับสำหรับ โอ้ เสียดาย อุ้ยนี่ไงไบโอใหม่ โอเค เดี๋ยวไปแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้นะก็ขอ bye bye นะครับผม เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม bye bye เรามีวินดี้เนาะ แล้วก็ darkrai นะครับ โอเค bye bye